สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Nuntamon Kammongkol รหัสนิสิต 67012410061 วันนี้จะมาสรุปเนื้อหาบทที่ 1 ถึงบทที่ 7 ในรายวิชาภูมิปัญญาและนวัตกรรมผ้าทออีสาน บทที่ 1 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในประเทศไทย ภาคเหนือ ผ้าที่ทอในบริเวณภาคเหนือหรือล้านนา ปัจจุบันคือบริเวณภาคเหนือได้แก่ จังหวัดเชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน จนถึงดินแดนบางส่วนของประเทศพม่า ประเทศจีน และประเทศลาว กลุ่มไทยยวน กลุ่มไทยยวนในอดีตมีวัฒนธรรมการใช้ผ้าของตนเอง ตั้งแต่การทอ การสร้างลวดลาย จนถึงการนุ่งห่ม เช่นผู้ชายจะนุ่งหยักกลางจนถึงโคนขา เพื่ออวดลายสักตั้งแต่เหนือเข่าขึ้นไปจนถึงโคนขา ไม่สวมเสื้อ แต่มีผ้าห้อยไหล่ ชนชั้นสูงจะสวมเสื้อ มีผ้าพันเอว ผู้หญิงนุ่งซิ่นลายขวางลำตัว มีเชิงเป็นลวดลาย ไม่สวมเสื้อ แต่มีผ้ารัดอก มักเกล้าผมมวยไว้กลางศีรษะแล้วปักปิ่นหรือดอกไม้ รูปแบบของซิ่นนะคะ ลายล้วงหรือเกาะ คือการสร้างลายด้วยวิธีการล้วงมือ คือใช้เส้นด้ายด้วยด้ายสีต่างๆ สอดลงไปในด้ายยืนตามจังหวะที่กำหนด ด้วยวิธีการล้วงด้วยมือ คือเส้นด้ายที่เป็นสีต่างๆ สอดลงไปในด้ายยืนตามจังหวะที่กำหนดให้เป็นลายคล้ายสานขัด จากนั้นใช้ฟืมกระแทกเส้นด้ายให้สนิทเป็นเนื้อเดียวกัน ผ้าลายล้วงที่มีชื่อเสียงคือ ผ้าลายน้ำไหล ผ้าลายน้ำไหลเมืองน่าน ซึ่งเกิดจากการล้วงให้ลายต่อกันเป็นทางยาวเว้นระยะเป็นช่วงๆคล้ายคลื่น ลายเก็บมุก คือการสร้างลวดลายด้วยการทอคล้ายการเก็บขิดของอีสาน ไม่ได้ล้วงด้วยมือ แต่จะเก็บลายด้วยไม้ไผ่เหลากลมใบไม้แหลม เมื่อเก็บลายเสร็จแล้วจะสอดเส้นด้ายด้วยไม้เก็บลายชนิดต่างๆ ลายคาดก่านหรือลายมัดก่าน คือการสร้างลวดลายที่ใช้กรรมวิธีเช่นเดียวกัน ลวดลายมัดหมี่ การคาดมัดก่อนย้อม จะเป็นตัวกำหนดขนาดของลาย คล้ายลายมัดหมี่ คล้ายลายคาดกาด มักประดิษฐ์เป็นลวดลายเล็กๆ ไม่พัฒนาลวดลายเหมือนลายน้ำไหล ซิ่นป่อง จะเป็นซิ่นที่มีลายเก็บมุกสลับสีพื้นหรือลายมัดกาน เป็นริ้วลายขวางเป็นช่วงไปตลอดผืน โดยทอตีนซิ่นยาวต่อเนื่องไปจากตัวซิ่นต่อเอวด้วยผ้าฝ้ายสีแดง ส่วนผ้าหลบหรือผ้าห่มที่มักทอเป็นลวดลาย เรขาคณิตคล้ายขิด ส่วนมากจะทอเป็นผืนเล็กๆ หน้าแคบ เพื่อความสะดวกในการทอก่อน แล้วจึงเย็บผนึกต่อกันเป็นผืนคล้ายผ้าห่ม ภาคอีสาน การตั้งถิ่นฐานในบริเวณภาคอีสาน ของกลุ่มชนเผ่าไทย เชื้อสายต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มไทยลาว เป็นกลุ่มชนที่มีการผลิตผ้าพื้นบ้าน ของอีสานแพร่หลายที่สุด แต่ยังแยกเป็นกลุ่มย่อยตามวัฒนธรรมได้อีกหลายกลุ่ม เช่น ลาวกาว ลาวพวน ลาวโซ่ง ลาวคัง การทอที่สำคัญของชาวอีสานคือการทอผ้าเพื่อใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มและเครื่องใช้ในครัวเรือน ผ้าซิ่นของกลุ่มไทยลาวชนิดใช้ลายขนานกับลำตัว ต่างกับซิ่นล้านนาที่นิยมลายขวาง ลำตัวและนุ่งยาวกล่อมเท้า ชาวไทยลาวอีสานนิยม นุ่งสูงระดับเข่าหรือเหนือเข่า การต่อหัวซิ่น และตีนซิ่น ถ้าเป็นซิ่นไหม จะต่อตีนซิ่นด้วยไหม แต่ถ้าเป็นซิ่นฝ้ายจะต่อ ด้วยฝ้าย ผ้าขิดเป็นผ้าที่สร้างลวดลาย โดยใช้ แผ่นแป้นบางปาดโค้ง ให้ปลายแหลม ด้านหนึ่งสะกิด เส้นเครือ เพื่อเก็บขึ้นตามรูลักษณะลวดลาย ที่ต้องการในแต่ละลาย เมื่อเก็บยกได้ตลอด เส้นเครือแล้วยกไม้เก็บ ตั้งขึ้นเพื่อพุ่งกระสวย เส้นพุ่งเส้นหนึ่ง ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า จะได้ลายแต่ละแถวจนหมดเส้นเครือ ต่อมาภาคกลาง ผ้าทอตามกรรมวิธีพื้นบ้านในบริเวณภาคกลาง ส่วนมากเป็นกลุ่มชนเผ่าไทยที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ตามถิ่นต่างๆ ได้แก่กลุ่มไทยพวน ไทยยวน ไทยดำ เป็นต้น กลุ่มชนเชื้อสายไทยลาวเข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณภาคกลางด้วยสาเหตุทางการเมืองในอดีต แหล่งทอผ้าพื้นบ้านของภาคกลางที่สำคัญได้แก่กลุ่มทอผ้าเชื้อสายไทยพวน บ้านหาดเสียว บ้านหาดสูง บ้านใหม่และบ้านแม่ตาก ขออภัยค่ะ บ้านแม่ราบ ตำบลหาดเสียว อำเภอหาดเสียว จังหวัดสุโขทัย ไทยพวนบริเวณตำบลหาดเสียวมาจากเมืองพวน ประเทศลาวบางกลุ่มได้แยกย้ายกันไปตั้งถิ่นฐานบ้าง เป็นต้น ผ้าซิ่นจกบ้านหาดเสียว นิยมทอด้วยการคว้าผ้าลง ลายที่ทอมักเป็นลายเรขาคณิตเป็นหลัก และเรียกชื่อลายต่างๆ กัน เช่น ลาย16ดอกตัด ลายแปดขอ ลายสีดอกตัด ลายเครือใหญ่ ลายดอกเครือน้อย ส่วนผ้าลับแล ผ้าทอของกลุ่มผ้าในบริเวณอำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ที่เรียกกันว่าผ้าลับแล โดยเฉพาะซิ่นตีนจกลับแลมีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น คือตัวซิ่นนิยมทอเป็นลายขวางลำตัวหรือทอยกเป็นลายเล็กๆ หรือทอเป็นสีพื้นเรียบ ภาคใต้ ผ้าทอพื้นบ้านที่มีชื่อเสียงของภาคใต้อีกประเภทหนึ่งคือ ผ้าทอพุมเรียง ที่ตำบลพุมเรียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผ้ายกเมืองนคร ผ้าทอพื้นบ้านของจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ทอสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณ เป็นผ้าที่ได้รับการยกย่องมาแต่โบราณว่าสวยงาม แบบอย่างผ้าชั้นดี การทอผ้ายกมีกระบวนการทอโดยเพิ่มลวดลายผ้าให้เป็นพิเศษขึ้น มีขั้นตอนและวิธีการทอคล้ายการทอผ้าขิดหรือผ้าจก แต่ต่างกันที่บางครั้งผ้ายกจะทอเป็นลายพิเศษ ผ้าทอนาหมื่นศรี นาหมื่นศรีเป็นชื่อตำบลหนึ่งในอำเภอนาโยง มีชื่อเสียงในด้านผ้าทอพื้นเมืองของจังหวัดตรัง ส่วนผ้าพุมเรียง เป็นผ้ายกที่มีลวดลายสวยงามและมีเอกลักษณ์ต่างไปจากผ้ายกของภาคอื่นๆ มีการทอยกดอกด้วยไหมหรือดินเงินดินทอง บทที่ 2 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอภาคอีสาน ชาติพันธุ์ในภาคอีสาน คำว่าชาติพันธุ์และชาติพันธุ์วิทยา เป็นคำใหม่ในภาษาไทย การทำความเข้าใจเรื่องชาติพันธุ์จำเป็นต้องพิจารณาเปรียบเทียบกับเรื่องเชื้อชาติและสัญชาติ อาจจะเปรียบเทียบเชื้อชาติ สัญชาติ และชาติพันธุ์ ในปัจจุบันคำว่าเชื้อชาติยังมีความหมายรวมไปถึงเรื่องราวเกี่ยวกับชาติหรือประเทศ หรือประชาชาติ ซึ่งเป็นศัพท์ที่ใช้ในความหมายที่เกี่ยวกับการเมืองการปกครอง คืออาณาเขตที่รวมประชาชนพวกหนึ่งไว้ เช่น ชาติอเมริกา พวกผิวดำ ผิวขาว และผิวเหลือง เป็นต้น กลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาวหรือชาวอีสาน 1 ชาวไทยลาว 2 ภูไท 3 ไทดำ 4 ไทกุลา 5 ชาวกุย 6 ชาวเขมร 7 ไทย้อ 8 ไทโล้หรือกะโซ่ 9 ไทแสก 10 ไทข่า 11 ชนเผ่ากะเลิง ประเภทของวัตถุดิบและกรรมวิธีการทอผ้า 1. วัตถุดิบในการทอและผ้าทอที่แบ่งตามวัตถุดิบที่ใช้ได้แก่ ฝ้ายและไหม ฝ้ายนะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกทั่วไปในทุกภาคของประเทศไทย เป็นพืชเขตร้อน ชอบอมดินทรายและอากาศโปร่ง ไม่ชอบที่ร่ม เส้นใยของฝ้ายจะดูดความชื้นได้ง่ายและจะระเหยเป็นไอ ส่วนไหมนะคะ เส้นใยไหมได้จากตัวไหม ซึ่งส่วนใหญ่นิยมเลี้ยงไหมในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง ตัวไหมมีลักษณะคล้ายหนอน เมื่อแก่ตัวจะชักใยหุ้มของตัวเอง เรียกว่ารังไหม 2. ผ้าทอที่แบ่งตามกรรมวิธีของการทอ ซึ่งมีชื่อเรียกต่างกันออกไปตามลวดลายที่เกิดจากการทอบนผืนผ้า เช่น ผ้ามัดหมี่ ผ้าจก ผ้าขิด ผ้าแพรวา ผ้ายกดอก ผ้าผืน ผ้าสไบ ผ้าโสร่ง ผ้านุ่ง บทที่ 3 ประวัติความเป็นมาและผ้าทออีสานตอนบน ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานแต่ละจังหวัดในภาคอีสานตอนบน จังหวัดบึงกาฬ ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายหมากเบ็ง สะท้อนสภาพทางภูมิศาสตร์ วิถีชีวิต วัฒนธรรม และความเชื่อ ความศรัทธา ตำนานพญานาคของชุมชนกลุ่มน้ำโขง กับพุทธศาสนา ประกอบด้วย 5 สิ่งมาผสมผสานเป็นลายผ้าได้แก่ แม่น้ำโขง พญานาค หินสามวาฬ หมากเบ็ง และดอกสิรินธรวาลี จังหวัดเลย ลายผ้าประจำจังหวัดเลยคือ ผ้าลายดอกฝ้ายเมืองเลย ดอกฝ้ายเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่สื่อถึงอดีตของจังหวัดเลย การขีดปลายเปย คือวิธีการสร้างลวดลายบนผืนผ้าที่ใช้กันมานาน ลายดอกฝ้ายถูกนำมาขัดกับลายขิด ทำให้ผ้าฝ้ายมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือ กวักฝ้าย หมายถึงกวักเงินกวักทอง จังหวัดหนองคาย ผ้าไหมมัดหมี่เป็นผ้าไหมทอด้วยมือ มีลวดลายบนผ้าสวยงาม แต่ก่อนชาวบ้านทอผ้าไว้สำหรับใส่เองและใช้ในงานมงคลต่างๆ เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปผ้าทอถูกนำมาทอ ได้ถูกนำมาตัดเป็นชุด เป็นเสื้อตามแบบที่คนชื่นชอบ ทำให้ผ้าไหมมีราคาเพิ่มขึ้น การทอผ้าไหมมัดหมี่ต้องใช้ความละเอียดละอ่อนและพิถีพิถันมาก จังหวัดหนองบัวลำภู การทอผ้าสองด้าน โดยจะสร้างลายมัดหมี่และลายขิดในผืนผ้าเดียวกัน เป็นลายดอกพิกุลโบราณ และยังเน้นการใช้เส้นฝ้ายธรรมชาติ ผสมสีจากธรรมชาติ เช่น แก่นขนุน ฝึกคูน ดอกอัญชัน และเปลือกประดู่ อีกหนึ่งภูมิปัญญาคือการนำผ้าทอมือไปมัดด้วยน้ำข้าวเจ้าหัวหลวง ซึ่งเป็นข้าวเหนียวพันธุ์พื้นเมืองโดยการหมัก กับข้าวเจ้าจะทำให้ผ้าฝ้ายมีความนุ่มลื่น นุ่มนวล และน้ำข้าวเจ้าจะยังสามารถดูดสารพิษออกจากผ้าฝ้าย ทำให้ผู้สวมใส่ไม่ระคายเคือง จังหวัดอุดรราชธานี การทอผ้าชิดไหม บ้านหนองอ้อ อำเภอหนองวัวซอ ได้มีการแต่งตั้งกลุ่มทอผ้าชิดไหมมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2555 การทอผ้าชิดนี้ต้องใช้คนอย่างน้อย 3 คนช่วยกัน ไม่เหมือนการทอผ้าชนิดอื่นที่ใช้เพียงคนเดียว ได้มีการรวมลายผ้าโบราณและสร้างลายขิดขึ้นมาใหม่ๆ เป็นหลากหลายลาย จังหวัดนครพนม กวาวไก่กูว่าง ภูไก ไทคา ไทแสก ไทกะเลิง และไทโส้ เป็นกลุ่มชนเจ็ดเผ่า สืบสานผ้ามัดหมี่และผ้าฉิบ ใช้ถุยเงินถุยทอง ยกเกศในลายผ้า ยกเกศในลายผ้าได้อย่างประณีตงดงาม ผ้าไหมมัดหมี่มีหลากหลาย เช่น ลายหงส์ขึ้นลายดอกบัว ลายหงส์คำนง ลายนาค ลายกบ ลายช้าง ลายพิมพ์พอ และผ้าลายบุ ส่วนที่บ้านห้วยไผ่ บ้านมหาชัย บ้านหนองบัว และบ้านบัวสินชัย ตำบลหนองไผ่ อำเภอปลาปาก ทอผ้าไหมมัดหมี่ลายสัญลักษณ์ ลายต้นสน ลายหมี่ของสมมรดกเก่าแก่ จังหวัดมุกดาหาร นำเอาลวดลายผ้าโบราณที่มีเอกลักษณ์และมีความหมายของจังหวัดมุกดาหารมามัดเป็นลวดลายบนเส้นไหม และทอเป็นผืนได้แก่ ลายน้ำ แทนสัญลักษณ์แม่น้ำโขง
จังหวัดสกลนคร การทอผ้าครามกลุ่มดอนกอย มีประวัติความเป็นมาดังนี้ ความเป็นมาของหม้อนิล หม้อนิลสำหรับย้อมสีคราม ชาวดอนกอยเล่าว่า เดิมเมื่อก่อนครั้งเริ่มการก่อตั้งหมู่บ้าน โดยตาสีนวลกับยายดำได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานที่บ้านดอนกอย ไปทำนาทำไร่
วันหนึ่งยายดำ
ป่า นั่งพักเหนื่อยร่มไม้ในป่าก็เคี้ยวหมากไปด้วย สังเกตเห็นแมลงชนิดหนึ่ง ชาวบ้านเรียกแมลงขาขง มีลักษณะเป็นสีเงิน กำลังกินใบไม้อยู่ ยายดำสังเกตเห็นมีน้ำซึมคายยางไม้ออกมาตรงที่แมลงกัด
ด้วยความบังเอิญ
ยายดำบ้วนน้ำหมากไปโดนน้ำยางที่ค้างอยู่ตามใบไม้ที่ร่วงตามพื้นดิน พอน้ำหมากโดนกับยางไม้ น้ำหมากกลายเป็นสีคราม บทที่ 4 ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนกลาง
ประวัติความเป็นมา ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนกลาง
วัฒนธรรมการทอผ้าของชาวอีสานได้รับอิทธิพลจากการอพยพเคลื่อนย้ายของกลุ่มคนจากหลายพื้นที่เข้ามาอาศัยอยู่ในภูมิภาคอีสานปัจจุบัน แต่ละกลุ่มชนจะมีลักษณะและลวดลายกรรมวิธีการทอผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง โดยในอีสานเหนือเป็นแหล่งทอผ้าฝ้ายได้แก่ ผ้าชิด อีสานกลางเป็นแหล่งทอผ้าฝ้ายได้แก่ ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าหางกระรอก เป็นต้น ทางตะวันออก ที่ชาวผู้ไททอผ้าไหมแพรวาที่กล่าวถึงเทคนิคมัดและชิดของอีสานใต้ ทอผ้าไหมมัดหมี่พุ่งตามแนวขวางเป็นลักษณะเด่น
บทที่ 5 ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนล่าง กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 1 กลุ่มนครชัยบุรินทร์ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดสุรินทร์ ส่วนกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 ราชธานีเจริญศรีโสธร จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดยโสธร และจังหวัดอำนาจเจริญ อีสานเหนือ มีผ้าของไทยลาวและภูไทเป็นแหล่งผ้าทอ ฝ้ายมัดหมี่ ฝ้ายย้อมครามและฝ้ายขิดมีผ้าโฟมสำหรับพิธีกรรม อีสานกลาง ได้รับการพัฒนาเป็นแหล่งทอผ้าไหมมัดหมี่และผ้าหางกระจอก มีแม่สายหลากหลาย อีสานใต้ได้รับอิทธิพลจากการทอผ้าจากชาวเขมรและชาวกูย จึงมีการทอผ้าไหมมัดหมี่เส้นพุ้งตามแบบเขมร บทที่ 6 การเรียนรู้วัสดุและการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ 1 กระบวนการทำให้เกิดสี การย้อมสีผ้าเป็นงานที่ต้องอาศัยทักษะ แต่ก่อนนั้นมนุษย์ได้นำการนำสีมาใช้โดยจากสีธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสีพืช สัตว์ แร่ธาตุ ส่วนเส้นใยที่ได้นั้นมักเป็นเส้นใยจากธรรมชาติ ในการย้อมสีธรรมชาติ เส้นใยที่จะย้อมสีธรรมชาติได้คงจะต้องเป็นเส้นใยจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นจากพืชหรือสัตว์ 2. สีย้อมธรรมชาติ สีย้อมธรรมชาติได้มาจากพืชหลายชนิด หรืออาจจะได้จากสัตว์ โดยมากจะเป็นสีจากพืชซึ่งใช้เปลือกแก่นราก หัวหรือเหง้า ดอก ใบ ผลและเมล็ด และได้จากครั้งซึ่งได้แก่จากสัตว์ที่เลี้ยงโดยใช้วิธีที่ปล่อยไว้ตามต้นจามจุรีหรือต้นพุทรา 3. กรรมวิธีย้อมสีธรรมชาติ มี 3 วิธีคือ 1. การย้อมสีโดยตรง 2. การย้อมสีโดยใช้สารช่วย 3. การย้อมแบบแว่หรือการย้อมก่อหม้อย้อม บทที่ 7 การเรียนรู้การย้อมผ้าจากการใช้สีสังเคราะห์ สีย้อมสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ คือ สีย้อมธรรมชาติ เป็นสีย้อมที่มาจากแหล่งธรรมชาติโดยเฉพาะพืชและสัตว์ย้อมที่มาจากส่วนต่างๆของพืช เช่น ส่วนกิ่ง ต้นดอก ส่วนที่เป็นเปลือก ส่วนที่เป็นใบเปลือก 2. สีย้อมสังเคราะห์ เป็นสีย้อมที่เกิดจากกระบวนการทางเคมี สีย้อมสังเคราะห์ สีย้อมคือสีชนิดหนึ่งที่ใช้ในการย้อมเส้นใยของผ้า อาจจะเป็นสารอินทรีย์หรือสารอนินทรีย์มีลักษณะเป็นผลึกหรือผงละเอียด สีย้อมบางชนิดละลายน้ำได้ บางชนิดไม่สามารถละลายน้ำได้ แต่จะละลายในตัวทำละลายอินทรีย์ได้ ดิฉันนางสาว Nuntamon Kammongkol ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ